And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สนับสนุนโดยเจนันเกมมิ่งครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังเพจปลอมด้วยนะครับ เพจจริงลิงก์ใต้คลิปเด้อ
สวัสดีครับทุกคนครับ เอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับ เราอยู่ที่ซีซั่น สองร้อยยี่สิบแปด ฟรีสไตล์ไม่มีเงื่อนไขใดๆในการจัดทีมครับ คลิปนี้เรามาตัดสินกันดีกว่าครับ ระหว่างคุณแต๊กนะครับผมแชมป์สามสมัยไล่ล่าแชมป์สมัยที่สี่ครับ พบกับคุณวุฒินะครับที่เข้ามาชิงชนะเลิศครั้งแรกเนี่ยใครจะเป็นแชมป์ในซีซั่นนี้ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมแต๊กจากขับ โอ เอส ซี นะครับ เจอกันครับผม
สวัสดีครับ วุฒิจากคลับ เอช เอ็ม ซี นะครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ผลงานประวัติการแข่งใน บี ซี แอล ของทั้งสองท่านนะครับ คุณแต๊กเนี่ยลงแข่งมา ยี่สิบห้า ครั้งเข้าชิงไป สี่ ครั้ง ได้แชมป์มา สาม สมัยนะครับ ส่วนคุณวุฒินะครับ นี่เป็นการลงแข่งครั้งที่ สี่ นะครับ แต่เป็นผลงานที่ดีที่สุดนะครับ มาถึงคู่ชิงชนะเลิศลุ้นแชมป์เลย line up วันนี้นะครับ ฝั่งของคุณแต๊กใช้ สิบเอ็ด ตัวจริงจากรอบรองชนะเลิศชุดเดิมนะครับผมประตูเป็นจิริจิดอนนารุมาเซนเตอร์ สาม คนเหมือนเดิมครับ วิลเลียมซาดิบา อันโตนิโอลูดิเกอร์ เวอร์จิลฟานไดแบ็กซ้ายเลเบโตคาร์ลอส แบ็กขวาจูเลียโนเปเรติครับกลางรับปาติกเวล่า คาเซมิโร่ครับกลางรุก มิเชลปาตินี่กับเลียเนลเมสซี่ครับคู่หูนรกแตกนะครับผมกองหน้าคู่คาวไฮลูมินิเก้กับซามูเอลเอโต้นะครับผมคุณวุฒิมีการปรับ line up จากเดิมเล็กน้อยจากรอบรองชนะเลิศนะครับแต่แผนเดิมปะสี่ หนึ่ง สอง สามนะครับประตูเป็นจิรจิตดอนนารุม่าครับคู่เซนเตอร์ฟังโก้บริซี่วันนี้ลงเป็นตัวจริงนะครับยืนคู่กับมิกกี้ฟานเดเวนครับแบ็กซ้ายอเล็กซานโดคอสตาคูต้าเวอร์ชันเก่านะครับแบ็กขวามาคอสคาฟูปาติกเวล่ายืนกลางรับนะครับกลางรุกสองคนโรนานินโยกับอองตวนคริสมันครับสามประสานหน้าลุดกุลิตยืนสูงสุดตั้ง เอส เอส นะครับขนาบข้างด้วยซามูเอลเอโต้และคาวไฮลูมินิเก้นะครับดูจากการ์ดดูจาก line up แล้วนะครับมีหลายตัวฝั่งของคุณแท็กเนี่ยที่ใช้เป็นการ์ดไฮไลท์นะครับแต่ก็อย่าประมาทนะมาถึงนัดชิงแบบนี้แล้วเครดิตสามสมัยของเขาคงไม่ธรรมดาส่วนคุณวุฒิก็คงมาเต็มที่เหมือนกันนะครับมาถึงขนาดนี้แล้วก็ไม่มีอะไรจะต้องคิดมากแล้วครับผมบอลนัดเดียวครับอ่ะเกมเริ่มครับฝั่งของคุณแท็กเคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับโมเดลทีมชาติอิตาลีเหมือนเดิมครับเสื้อน้ำเงินส่วนฝั่งของคุณวุฒินะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับโมเดลของ เอ ซี มิลานนะครับจังหวะสามประสานหน้าเอ้ยสองประสานหน้านะครับคุณแท็กในหน้าคู่นะครับฝั่งของคุณวุฒินี่หน้าสามนะครับไม่ใช่ไม้นะ ดักมาได้ครับปาตินี่ข้างหน้ามีรูมินิเก้ครับและจ่ายตรงนี้ติดบาเลซี่รอดักอยู่แล้วครับ รูมินิเก้ของคุณแท็กนี่เป็น epic สองเออหนึ่ง boost นะครับเวอร์ชันเก่าส่วนฝั่งของคุณวุฒินี่เป็นสอง boost เวอร์ชันใหม่นะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนลุงดุมก็โหดเสมอ บอลอยู่ที่ปาตินี่อีกแล้วครับทีนี้เปลี่ยนมาทางขวาบ้างครับที่เมสซี่ให้ไปข้างหน้าครับเอโต้ข้างในมีช่องช่องนิดนึงครับผมมีชี้ขอบอลแล้วเอโต้เลือกมาขวาดีกว่าครับริมเส้นเบเลติคืนไปที่เมสซี่ตวัดต่อย้อนมาแล้วเอโต้จ่ายชิงแล้วฉลับบอลปิ้นป้อนปิ้นป้อนอยู่ในกรอบเขตโทษต้องเคลียร์ออกมาก่อนครับ ข้างหน้ามีเอโต้รอวิ่งอยู่แล้วนะครับกุลิตลูมินิเก้วิ่งได้หมดเลยครับแต่บอลเป็นของคุณแท็กเอเลียปาตินี่เป็นตัวชง double touch แล้วซัดลูกนี้มันแป๊กๆก็จะฉลับแบบบล็อกนิดนึงนะครับผมเข้ามือของดอนนารุมา low punt trajectory ออกบอลไวมาครับบอลถึงโรนัลดินโญ่เอโต้ให้ไปที่รูมินิเก้กุลิตไปแล้วเลือกที่กิสมัน double touch แล้วจิ้มต่อไม่ถึงกุลิตกดยิงไปแล้วนะครับกลายเป็นเสียบไปหวดยาวมาดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยแต่สุดท้ายเป็นบอลของคุณวุฒิได้บุกใหม่อีกครั้งหนึ่งครับโรนัลดินโญ่ เข้าในครับเวียร่าโรนัลดินโญ่สามคนวิ่งไปข้างหน้าแล้วจะเลือกใครดีชิงมาโรนัลดินโญ่ไม่ยิงให้กุลิต touch แล้วซัดลูกนี้โอ้โห ติดเซฟของดอนนารุม่าใช้ดอนนารุม่าเหมือนกันอันนี้เป็นการไฮไลท์นะครับดูฮะ double touch ซัดซ้ายลูกนี้แขนยังยาวดีครับกระโดดพุ่งสวยเลยครับดอนนารุม่า เป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของแมตช์นี้ครับเป็นคุณวุฒิที่จะได้เตะฝั่งนี้เอาตั้งไว้เป็นกิสมันฮะเปลี่ยนเป็นเท้าขวา เท้าขวาใช้เป็นโรนัลดินโญ่ครับ ข้างในจะมีตัวโฉบหรือเปล่าตั้งเซนเตอร์ขึ้นมาไหมโรนัลดินโญ่เปิดเข้าไปแล้วมีคอสตาคูต้าครับเคลียร์ออกมาบอลยังเข้าทางคาฟู คาฟูรอให้กิสมันฉีกไปด้านข้างแล้วจะย้อนคืนติดคอสตาคูต้าเอาละครับจังหวะสวนฝั่งของคุณแท็กมาที่ลูมินิเก้ให้มาที่ปาตินี่ข้างหน้ามีตัวเอ็มวิ่งเลยครับเบสซี่ขอแล้วโอ้ยบอลย้อนนิดนึงยังได้อยู่กระวัดต่อเอโต้วิ่งโฉบมาคอสตาคูต้าฝั่งคุณวุฒิก็ ไม่ได้ขึ้นไปข้างหน้านะครับรอดักได้ ได้สวนกลับบ้างครับเอายังไงดี ไปไว้ไม่ได้ค่อยค่อยเคาะไปก่อนแล้วเหลี่ยมกินลูกนี้ปาตินี่ลงมาล้วงได้ครับบอลบุกของคุณแท็กแต่จ่ายไม่ผ่านวิลล่าบอลเข้าทางครับจะให้ลูมินิเก้ได้วิ่งนะครับแต่ช่องยังไม่เปิดครับโอกาสสร้างได้ตลอดเวลานะครับแต่โอกาสมาแล้วใครจะทำได้ดีกว่ากันช่องนี้เปิดแล้วครับไม่มีธงขึ้นแล้วครับเอโต้โอ้โหไปแล้วงัดไปแล้วเสาสองโอ้โหไม่ถึงกุลิต เข้ามือของดอนนารุม่า ช็อตแรกเหมือนกุลิตจะล้ำหน้าแต่ว่าไม่ได้จ่ายให้กุลิตนะครับสร้างโอกาสขึ้นมาได้ สองสาม ครั้งติดต่อกันแล้วครับคุณวุฒิแต่ว่ายังเปิดสกอร์แรกไม่ได้ครับ มาอีกแล้วครับมาให้ที่เอโต้ชิงแล้วโรนัลดินโญ่งัดคืนแล้วเอโต้มุมมันไม่มีแล้วเสียบแบบว่าอันตรายนะเนี่ยโดนจุดโทษดีไม่โดนใครนะครับเข้ามือของดอนนารุม่าอีกแล้ว ทำโอกาสให้ตัวเองได้บ่อยครั้งนะครับฝั่งคุณวุฒิแต่คุณแต๊กก็รอจังหวะสวนแบบนี้แหละครับงัดมาให้เอโต้ยังมีวานเบนครับยืนค้ำตัวสุดท้ายครับมงคืนมาที่ดอนนารุม่า กำลังจะเข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับสกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ รอบรองชนะเลิศทั้งคู่ก็ชนะคู่แข่งกันมาแบบสกอร์เดียวด้วยกันนะครับคุณวุฒิก็ชนะมา หนึ่งศูนย์ คุณแต๊กชนะมา สี่สาม นะครับ แล้วมาเจอกันก็ต้องมีคนชนะหนึ่งคนเลยครับจะเป็นใคร เวลางัดไปข้างหน้าโอ้ยไม่แม่นแล้วครับ บอลเข้าทางปาตินี่จ่ายมาตามช่องโฉบสวยครับลูมินิเก้ยิงยังไม่พ้นดอนนารุม่า ดอนนารุม่าทั้งสองฝั่งออกแรงเซฟสวยๆกันผัดกันเซฟเลยครับต้องโฉบหนีตัว ประกบมาด้วยนะครับ สุดท้ายก็มุมมันแคบแล้วประตูยืนตำแหน่งได้ดีฮะอ่ะเป็นลูกเตะมุมของคุณแท็กบ้างครับฝั่งนี้ใช้เป็นปาตินี่ ปาตินี่มีเซนเตอร์มาไหมจ๊ะ เห็นหลังตะคุ่มตะคุ่มนู่นนะเปิดเข้าไปเลยละกันแล้วโขกบาเลซี่ขี่ออกมาบอลสองมีตัวเก็บครับคุณแท็ก มาเมสซี่ให้คาซิมิโร่ลูดิเกอร์ขึ้นมาหม่งนะครับผมเมสซี่ตวัดเข้าไปข้างในเอาแล้วครับได้สวนแล้วฮะฝั่งคุณวุฒิ กองหลังของคุณแท็กยังไม่ไปถึงไหนครับยังสวนไม่ได้ครับบอลเล่นกันเร็วจังหวะกันเร็วนะครับผมเสียก็เสียไวได้ก็ได้ไวฮะโอกาสจะเป็นของใครเวล่าประคอง <laughs> ล้มเสียบใคร ไปทำมาจะครบสี่สิบห้านาทีแล้วนะครับยังไม่มีสกอร์ครับ คุณวุฒิก็บุกมาเรื่อยๆครับคาฟูกิสมัน หาช่องอยู่ครับเห็นหรือยังเห็นช่องหรือยังกุลิตโอ้ยโอ้โหโดนสกัดไม่ฟาวกุลิตไปเอาคืนมาล้วงมาแล้วให้ที่เอโต้ไม่ยิงใจจะให้โรนัลดินโญ่ครับติดลูดิเกอร์แล้วอาจารย์เป่าจบไปเลยครับสี่สิบห้านาทีแรกสี่สิบห้านาทีแรกครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะสี่สิบห้าต่อ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสยิงกันไม่เยอะนะครับผมฝั่งคุณแจ็คโอกาสสองนะครับ เข้ากรอบหนึ่ง
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
แต่ยังไม่ได้ประตูส่วน คุณวุฒิมีโอกาสยิง หนึ่งครั้งนะ ดูเหมือนเยอะนะแต่ยิงไปหนึ่งครั้งนะครับจาก ติดลูกเซฟของดอนนารุม่าแต่โอกาสในการสร้างไปพื้นที่สุดท้ายเนี่ยแต่ละฝั่งก็มีจังหวะโฉบๆเฉียวๆขึ้นไปนะครับมีโอกาสได้ลุ้นได้จบเนี่ยแต่สุดท้าย ศูนย์ศูนย์ อยู่ครับ ถ้าเก้าสิบนาทีในเกมเสมอกันต่อเวลาพิเศษนะครับถ้ายังเสมอกันอีกก็ดวลจุดโทษตัดสินนะจ๊ะ
Substitutions taking place.
มีเปลี่ยนแท็กติกเปลี่ยนแผนเปลี่ยน ตัวสำรองกันหรือเปล่าครับดูเอาฮะโรนัลดินโญ่ถูกถอดออกไปนะครับอูริฮาเนสลงมานะครับฝั่งของคุณวุฒิ เปลี่ยนตัวเดียวครับคุณแท็กยังไม่เปลี่ยนครับกุลิตกุลิตรอแบ็กเติมครับคาฟูเปิดคอสเข้าไปเสาไกลแล้วขอบลูกนี้ ยังไม่ผ่านดอนนารุมา เผาขนแล้วลูกนี้ครับเราเปิดครับคาฟูให้ เอโต้ตัวเล็กกว่า อาราโคใช่ไหมขึ้นสู้นะครับอ๋อเป็นซาลิบานะครับ โอ้โหแต่ว่า มันไปตรงตัวดอนนารุมาครับกลายเป็น super save ไปยังไม่ได้ประตูแรกครับคุณวุฒิ ได้ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับฝั่งนู้นใช้เป็นเท้าขวาครับอูริฮาเนส ลุงลีฮะลุงลีเอายังไงดีจี <laughs> เซนเตอร์ เหมือนจะไม่ตั้งขึ้นมานะครับคอสมาแล้วเวียนแล้วเสาไกลแล้วคอสซากุต้ายังเก็บได้ครับคิสมันยิงเปล่ายิงเปล่าไม่ยิงกระจายอย่างนี้ติดฉลับเอาแล้วครับส่วนของคุณแท็กมาแล้วคอสซากุต้าเอโต้วิ่งไม่ได้บาเลซี่นี่นะครับไม่ได้ตั้งเซนเตอร์ขึ้นอ้าวไม่จ่ายคืนเข้าซะงั้นโอ้โหแล้วกองหลังยังลงมาไม่หมดเลยนะครับเอายังไงดีตวัดมาลูกนี้ครับรูเมนิแก้หักย้อนมาแล้วเมสซี่ ไม่ตรงกรอบฮะ ไปลงเข้าเท้าขวานะครับ ดอนนารุม่านี่ไม่ได้พุ่งแล้วนะครับอาจจะวัดระยะแล้วเนาะไม่เข้ากรอบอะ เออยังไม่มีประตูแรกครับได้แค่เกือบกันไปสลับกันเสียวนะครับผมยังไม่มีประตูอะ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณแท็กทำชิ่งแล้วครับผมเอโต้โดนเวียร่าครับล้วง เอาจ่ายขึ้นหน้าระวังแต่ยังแก้ไขได้ครับไปบุกต่อครับเอายังไงดีเล่นยังไงดีครับช็อตนี้ไปกิสมันหมุนหนึ่งรอบข้างหน้ามีวิ่งนำทางไปสองคนสามคนจ่ายไม่ได้ครับเดี๋ยวล้ำหน้าเอโต้ให้มาที่กุลิตชิ่งแล้วมาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับ เวลาขึ้นนี่ขึ้นเป็นแผงเลยนะฮะแผนนี้ดูครับ กุลิตวิ่งฉีกไปตรงนู้นนะ ดูมินิเก้วิ่งฉีกมาช่วยดึงกองหลังได้ดีมากนะครับแผนแบบนี้เนี่ย แต่ฝั่งคุณแท็กเซนเตอร์สามคนนะอย่าลืมนะดึงไปหนึ่งก็เหลือสอง ค่อนข้างแน่นนะครับเซนเตอร์สามคน เอาวิ่งชนเอ้า นึกว่าไม่ได้ฟาวครับใครเป็นฟาวอะใครได้ฟาวครับเนี่ยเมสซี่ ดูดบอลลงแล้วเวล่าจิ้มเอาเวล่าฟาวครับ บางทีเกมรุกฟาวนะถ้ากด dash ไปอ่ะกด speed บอลไปไปวิ่งชนเขา รูปเกมมันก็ยังไม่ตันนะแต่แค่สกอร์มันยังไม่มีนะครับ ทั้งสองฝั่งยังไม่เปลี่ยนตัวสำรองเพิ่มครับ โรเบโตคาร์ลอสครับ banana banana <laughs> kick เบลติคืนคาร์ลอสซัดเลยบ้างไม่ซัดให้ที่เมสซี่เดี๋ยวมันทันละซัดลูกนี้ฮะยังติดไปแล้วของดอนนารุม่า เหนียวทั้งสองฝั่งครับดอนนารุม่า
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
จุดพลุ ยาวๆมาบอลเป็น ของคุณแท็กครับได้ บุกป่ะ รูมินิเก้ ให้มาที่เมสซี่ยัดไปเอโต้ one two three แล้วรูมินิเก้ติดบล็อกครับบาริซี่ยังจิ้มมาแล้วยิงทีหนึ่งไม่เหลือแล้วโอ้โหไม่มีตัวบล็อกเหลือครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเข้าไฮรูมินิเก้ อ่าจังหวะแรกบล็อกได้แล้วนะครับแต่บอลมันหล่นเท้าหล่นใส่เท้าแล้วกดเคลียร์แล้วเคลียร์ยากนะครับ
The goal scorer for Italy after sixty-two minutes is
เหนียวน้ำทันที ฮะ รูมินิเก้ครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ
number five,
จะว่าเป็นความผิดพลาดก็ไม่ใช่ครับ
Karl-Heinz Rummenigge.
ครั้งแรกไปเนี่ยติดบล็อกนะครับแล้วบล็อกเนี่ยมาเข้าทางรูมินิเก้ฮะดูว่าบาริซี่บล็อกได้แล้ว
Karl-Heinz Rummenigge.
แล้วฉลาดด้วยนะครับคุณแท็กเนี่ยแตะบอลแรกหลบซ้ายนะครับ
Karl-Heinz Rummenigge.
รู้ว่าจังหวะเข้าไปเก็บบอล ถ้าไม่แตะหลบเนี่ยติดบาเลซี่อีกดอกหนึ่งนะครับดูครับเนี่ยดอกเก็บบอลนะครับฟุบหลบ โอ้แล้วรอด <laughs> เอาไปสองประตู <laughs> เอาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมีประตูแรกเกิดขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้ คุณวุฒิต้องเปิดเกมบุกหรือไม่ฮะแต่ลูกเดียวถ้าไปเปิดบุกจนเกินไปนี่บางทีอันตรายนะฮะ ลูกเดียวยังพอทนแต่ไปสองลูกนี่ก็ต้องเล่น safe safe ไว้ก่อนนะครับ แต่เวลาถ้า safe มากก็เกมบุกไม่ขึ้นแต่ ดูจากวิธีการเล่นของทั้งสองท่านนี่เปิดเกมแรกกันอยู่แล้วนะครับเกมค่อนข้างไว จ่ายบอลไปข้างหน้าจนถึงพื้นที่สุดท้ายนี่ไม่กี่จังหวะนะครับขึ้นอยู่กับว่าจังหวะสุดท้ายนี่ใครจะทำได้ดีกว่ากัน ปรับแท็กติกกันให้เรียบร้อยครับ ยังใช้หลังห้าท้านรกเหมือนเดิมนะฮะฝั่งของคุณแท็ก
Substitution for Italy,
ไม่ได้เพิ่งมาอุดนะคือแผนสไตล์หลังห้าตั้งแต่รอบที่มันผ่านมาแล้วนะครับ
number five, Karl-Heinz Rummenigge. Number seven,
ยึดแผนเดิมเสมอครับอ่ะ
Platini.
สู้กันต่อครับมีเปลี่ยนหลายตัวนะครับเอเดนอาซาลงมานะครับ
Number nine, Messi. Coming on the field,
เมสซี่ฟิโอเล่ลงมาฟิโอเล่รอบรองชนะเลิศก็ยิงประตูชัยได้นะครับสเตฟานโนฟิโอเล่
number twenty, Diego Forlan. Number thirteen, Adam.
บอลออกหลังฮะเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ
Number fourteen, Fiore. Substitution.
เอริกคันโตนาก็ลงมานะครับเปลี่ยนกันเยอะครับ รูมินิเก้ถูกถอดออกไปแล้วเอ็มบัปเป้ลงมาครับ อ่าบอลอยู่ที่เอเดนอาซาให้มาฟิโอเล่ฟอร์ลันยิงลูกนี้โอ้บินสวยเลยอะ <laughs> ดอนนารุม่าลูกแบบนี้ผมเก่ง บินได้สวยมาก double touch แล้วซัดดูครับแตะหนึ่งสองแล้วอื้อหือข้อมือแทบหักครับ <laughs> ยังเป็นลูกเตะมุมครับ ใส่เบอร์เก้าสิบเก้าเหมือนกันด้วย ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งฝั่งของคุณแท็กแล้วครับ คุณแท็กจะตั้งลูดิเกอร์ขึ้นมาหม่งด้วยนะครับเนี่ยเสื้อสีน้ำเงิน อ่าเปิดเท้าซ้ายเลยต้องคาร์ลอสแล้วฟอร์ลันของลูกนี้โอ้โหไม่เข้ากรอบครับ <laughs> โฉบมาใจหายแวบเลยนะฮะ ยังอยู่ครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ขอแค่หนึ่งลูกขอจังๆสักครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อตีเสมอโอ้โหจุดพลุขึ้นมา ไม่ได้เล่นบอลต่อนะครับกลายเป็นบอลของคุณแท็กครับฟอร์ลันฟอร์ลันหมุนสองรอบตรงกลางโล่งๆหน่อยฮะคาเซมิโร่ต้องมาช่วยต่อบอลแล้วจ่ายตามช่องตรงนี้ติดวานเดเวนเอาจ่ายแป๊กๆงี้ยังแก้ไขได้ไหมครับได้ส่วนหรือเปล่ากุลิตตวัดต่อแล้วอูเรียเนสยังไปได้ครับอัปเป้คันโตนาบัปเป้ให้มาที่เอโตตวัดตามช่องมาเอาแล้วครับเหลี่ยมนี้ลูดิเกอร์เหลี่ยมอยู่นอกแล้วแต่หนากว่าครับได้บอลแล้วเคลียร์ออกมาได้แกะออกมาได้ครับบอลไปทางขวาครับอยู่ในโนเบเรติเบเรติกระชากไปริมเส้น ไอทีฟิโอเล่เปลี่ยนแกนมาทางซ้ายดีกว่าครับอาซาอาซาโดนกุลิตจิ้มลูกนี้อาช่องไม่เปิดครับติดคาเซมิโร่อาซาอีกทีนึงครับจ่ายไม่ดีครับติดลุงลี กุลิตลุงลีกุลิตเบิร์นไปข้างหน้าครับผมเอโต้ให้มาซิกซักไม่ได้ครับ เซนเตอร์สามคนเจาะตรงไหนก็เจอแต่กองหลังอาซาไปข้างหน้าครับแล้วชิงมาอ๋อคาฟูหลังหักไปแล้วยังไงดีซ้ายขวาแล้วเป่าเดียวเข้าไปเลย สองประตูต่อศูนย์ครับจากเดียโก้ฟอรัน ยิงแบบรุนแรงไม่เข้าครับต้องยิงแบบเน้นปั่นๆเน้นทิศทางครับ โอ้ คาฟูได้หลงไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยโดนแตะซ้ายขวา
Italy, after seventy-nine minutes is
แล้วเหลี่ยมบอลยิงไม่ง่ายนะครับระยะไกลด้วย
number twenty, Diego Forlan.
ยิงแบบ ปั่นๆนะครับแต่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับ
Diego Forlan.
ดูว่าคาฟูวิ่งโฉบเข้าไปในตัวซ้อนตัวที่สองมาไปแตะซ้ายขวาหลบกึ่งๆแบบออกแต่กด double touch นะแต่ว่าเป็นการแตะ ลักษณะ ข้างบอลไม่ได้ครึ่งบอลนะครับดูฮะ อีกทีนึงนะครับก่อนโยกนี่คาฟูวิ่งโฉบเข้าไปในครับปึ๊กปึ๊กอือเขี่ยกลับมาแล้วก็ปั่นลูกนี้ห่อ อ้อม อ้อมตัวคาฟูอ้อมดอนนารุม่าครับสองประตูต่อศูนย์ครับประตูที่สองเป็นของคุณแท็กแล้วเหลือตอนนี้สิบนาทีครับ สองขีดแล้วครับตอนนี้เอายังไงเอโต้ให้มาที่คันโตนาขอประตูแรกก่อนนะจ๊ะเอ็มบัปเป้แล้วหวดลูกนี้เอาชนเสา <laughs> ยังไม่มา โอ้ มีลางสงอน <laughs> ยังไม่มาอ่ะสู้กันต่อเอโต้ให้ทีนึงไม่ผ่านลูดิเกอร์เคลียร์ออกมาต้องบุกแล้วครับตอนนี้ต้องบุกแล้วต้องระวังสวนด้วยนะครับคุณแท็กก็สวนกลับมาเหมือนกันโอ้ยโดนจิ้มตรงนี้คาฟูคาร์ลอส <laughs> เอ็มบัปเป้ให้มาคาโตน่าวิ่งเลยครับผมเหนื่อยให้วิ่งแบบนี้คาฟูเปิดคอสก็ติดบล็อกลูดิเกอร์อ่ะ ได้เตะมุมครับ ห้านาทีสุดท้ายใครจะไปรู้ทีเด็ดสองประตูไม่ใช่เรื่องยาก เท้าซ้ายของเอ่อเท้าขวานี่นะเท้าขวาของกุลิตเปลี่ยนครับ เหลี่ยมนี้ต้องเป็นเท้าซ้ายอ่ะเท้าขวาเหมือนเดิมครับลุงลีอูลีฮาเนส ไม่ได้ตั้งเซนเตอร์มาใครจะเป็นตัวโมงแล้วครับกุลิตแล้วกันเปิดเอาเล่นลูกเลียดแล้วโดนโฉบเลยครับผมฟิลเล่ต้องระวังด้วยครับฟิลเล่ไปเองข้างหน้านุ่นหมอลำยกไม้ยกมือสองคนเอายังไงดีให้คาร์ลอสเบิ้ลต่อชิงมีลำหน้าไหมไม่มีธงติดคอสตากุต้าอ้าวไปจ่ายคืนให้เขาแล้วอาซาไปต่ออาซายิงมุมนี้เลยละกันแถมอีกหนึ่งลูกโอ้โห เอเดนอาซา จะตามลุ้นประตูตีเสมอครับกลายเป็นโดนยิงเพิ่มไปเลย ครับ
The goal scorer for Italy
เป็นคุณจะ
after eighty-nine minutes is
หมดกำลังใจ หรือเปล่าครับโดนยิง
number thirteen,
โดนยิงแล้ว เวลาจะยิงเขานี่ติดเสาติดเซฟยิงไม่เข้าโดนเขาสวนมาตู้มหนึ่ง
Hazard.
อืมแต่ก็ต้องชมความนิ่งของแจ็คด้วยนะครับ
Eden Hazard.
อ่าการให้เกียรติที่ดีสุดคือใส่เต็มที่เลยครับ เซฟมาเยอะครับดอนนารุม่านี้ ยืนปิดมุมเสาแรกไม่มิดครับ อาซาซัดด้วยขวาครับสามประตูต่อศูนย์ครับมาจริงๆรูปเกมก็ไม่ได้ห่างขนาดนั้นนะครับ <laughs> แต่ว่ามันไม่ได้ประตูเลยครับ อ่ะมาอีกแล้วยังไงให้ที่ฟอเฟียแลฟอร์ลันจะเอาประตูเพิ่มโอ้โหทดหกนาทีแม่เมื่อกี้ถ้าไม่เสียประตูที่สามนี่ก็มีอีกเครื่องหนึ่งอ่ะสู้กันต่อครับมาถึงนัดชิงแบบนี้แล้วไม่มีอะไรจะเสีย
Added minutes has been indicated.
ไปปั๊มมาเอาอีกครับคุณแต่ก็ไม่สนนะจะบุกเพิ่มนี่จะเอาดาวซันโวหรือยังไงเอโต้ล้ำหน้าครับแต่ถ้าเกิดนำหนึ่งลูกหรือสองลูกที่ทดเยอะขนาดนี้ก็มีเสียวๆเหมือนกันนะครับ นี่ไม่เปลี่ยนเลยนะฮะกองหน้าเอโต้นี่ อยู่ครบเก้าสิบนาทีเลยนะครับ ตัวจี๊ดจี๊ด ขาดได้ยังไงฮะ เหลืออีกประมาณสองนาทีครับอ่ะจะมีประตูเพิ่มหรือเปล่าครับ จุดวัดใจชายอกสามศอกก็ช่วงท้ายเกมนี่นะครับโดนนำสองสามลูกจะถอดใจกันหรือเปล่า มาถึงขนาดนี้ถอดใจไม่ได้ครับต้องสู้กันต่อแต่กลายเป็นบอลบุกของคุณแต๊กอ่ะขอบุกสักเฮือกหนึ่งได้เปล่าไม่ได้แล้วอาจารย์บอกพอ จบไปครับเก้าสิบนาทีครับ อ่าสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวดูสถิตินิดนึงฮะโอ้ย โอกาสยิงก็มากกว่าพอสมควรนะครับแต่ที่เราได้เห็นเกมบุกของคุณวุฒิเนี่ยก็ ทำโอกาสสร้างโอกาสไปพื้นที่สุดท้ายได้เยอะนะครองบอลน่ะเยอะกว่านะครับคุณวุฒิอ่ะแต่ว่าโอกาสยิงสร้างโอกาสได้น้อยกว่านะครับคุณแต๊กนี่โอกาสยิงไปสิบครั้งเลยนะครับได้มาสามประตูนะครับก็เป็นอันว่าซีซั่นนี้นะครับสองร้อยยี่สิบแปดฟรีสไตล์ไม่มีจำกัดเงื่อนไขใดๆในการจัดทีมนะฮะคุณแต๊กก็คว้าแชมป์ไปครองเป็นแชมป์สมัยที่สี่นะครับส่วนคุณวุฒินะครับก็ทำได้ดีที่สุดแล้วในซีซั่นนี้นะครับในการเข้ามาชิงชนะเลิศครั้งแรกก็ได้รองแชมป์ไปนะครับติดตามรับชมให้กำลังใจผู้แข่งขันทุกท่านนะครับผมโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวนะทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ